ประกอบการรับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ลูกจ้างรายวันรายสัปดาห์ปัจจุบันนั้นเราเห็นใจนะครับท่านถูกเอาละระเรียบจากกลุ่มนายทุนและผู้มีอิทธิพลโดยอาศัยช่องว่างการกระทำผิดกฎหมายหรือการให้บริการนอกระบบเรียกเก็บค่าคุ้มครองต่างๆสร้างความเดือดร้อนกับผู้หาเช่ากินถ้ำวันนี้เราอยากจะให้มีการร่วมมือกันในการจัดระเบียบ ้นเราต้องการแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรมเกิดความถูกต้องในการประกอบอาชีพไม่ต้องการให้มีอิทธิพลกลุ่มอาเฟียต่างๆไม่ว่าจะสีไหนนะครับไม่ต้องการให้เข้าไปข่มขู่ฉกฉวยประโยชน์คือแท็กซี่เรียกแล้วฏิเสธหมายถึงว่าไม่ไป ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงในเขาบอกจะไม่ไปเลยแไหนก็ไปไปแต่ไฟเขาจะเปิดราะว่างอยู่อันนี้เราจะทําให้เราเสียอารมณ์มากรถตู้บังคันมันก็ถ้าเต็มแล้วมันก็ยัดเข้าไปอีกคือแค่อัดฟิกสิบสี่ที่นั่งก็ใส่สิบหกสิบเจ็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็บางครั้งเรามีธุระเร่งด่วนใช่ไหมคะอ่าแต่มันไม่ไกลนะคเขาบอกว่าเออเท่าน้นเท่านี้เรารีบบเราก็ต้องไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็ต้องยอมใช่ปกติแค่ไม่เท่าไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ทานรีบก็คือจะต้องเ่มท่านโดยสารต่อไปให้อะไรประมาณนี้เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้โดยสารโดยเฉพาะคนกรุงมักเจอเป็นประจำเมื่อต้องใช้บริการรถสาธารณะทั้งที่เป็นผู้จ่ายเงินเพื่อใช้บริการแต่กลับได้รับบริการที่ไม่คุ้มค่าเงินและยังต้องเสี่ยงกับอันตรายจากสถิติเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะ1 5 8 4พบว่า ปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุดคือการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารรองลงมาเป็นเรื่องการแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพและขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวแม้ผู้กระทำผิดจะถูกปรับและลงโทษแต่เรื่องร้องเรียนเหล่านี้กลับยังไม่ลดลงผู้ประกอบการบางรายช่วยโอกาสโกรงราคากันซึ่งหน้าหรือบางแห่งก็เป็นคิวรถเถื่อนรถโดยสารสาธารณะที่ รถแท็กซี่รถตู้และรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะเพราะนอกจากจะมีปัญหาเรื่องของการโกงค่าโดยสารแล้วนะคะยังทําให้รถติดและที่สําคัญค่ะมีการแอบแฝงเข้ามาให้บริการของคิวเถื่อนนะคะทําให้ผู้โดยสารนั้นมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบค่ะ ระบบรถสาธารณะของไทยจึงจําเป็นต้องได้รับการจัดระเบียบใหม่เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้โดยสารและต้องทําควบคู่ไปกับการดูแลผู้ประกอบการหรือผู้ขับขี่รถรับจ้างเหล่านี้เพราะต้องไม่ลืมว่าพวกเขาเหล่านี้ก็ประสบปัญหาค่าใช้จ่ายเช่นกันบางรายเช่ารถวิ่งได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่าโดยสารที่ได้ทำไมปฏิเสธผู้โดยสารก็ต้องตอบว่าที่ปฏิเสธก็เพราะอยากได้เงินแหละครับจริงๆแล้วไม่อยากรับอย่างสมมติจักรจะหมดเนี่ยอย่างสมมติเราวิ่งไปตามเส้นทางเนี่ยผู้โดยสารบอกเนี่ย เออถ้าไปไปตามเส้นทางที่เราจะไปเติมกา๊าซเราก็สามารถที่รับได้เราก็มันก็เป็นรนายได้ของเราที่ที่จะไปเติมกาัาได้ด้วยใช่ไหมครับที่สําคัญการกําจัดมาเฟียที่มาหากินกับการคุมหรือจัดคิวรถสาธารณะก็ต้องรีบจัดการบางรายต้องยอมจ่ายสวยให้กับผู้มีอิทธิพลเพื่อให้เดินรถได้ราบรื่นจึงจาเป็นต้องจัดระเบียบและลงทะเบียนใหม่ ทำอย่างไรที่เราจะาทําการรวบรวมผู้กับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยจดทะเบียนให้เป็นการถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อสะดวกในการควบคุมในการดูแลนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน การเข้ามาจัดระเบียบรถสาธารณะต่างๆเหล่านี้นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่จ่ายภาษีให้กับประเทศแล้วยังช่วยลดปัญหาการจราจรแอรอัดและติดขัดในกรุงเทพมหาคนครได้ด้วยแต่มาตรการจัดระเบียบเหล่านี้ควรต้องทำต่อเนื่องระยะยาวจนทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสำนึกที่จะอยู่ในกฎร,ระเบียบกรอบเดียวกันสวัสดีครับ พบก,กับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัชจึงการกุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้รายงานที่ท่านได้รับชมรับฟังไปก็คือภาพรวมของปัญหาทั้งหมดสําหรับระบบคมนาคมขนส่งในบ้านเราที่เกิดขึ้นในแง่ของใจความหลักใหญ่ภาพรวมว่าที่ผ่านมาเราเจอปัญหาอะไรกันบ้างในแง่ของการขนส่งต่างๆโดยเฉพาะบริการสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถตู้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่ที่มีทั้งหลายปัญหาก่อนหน้านี้การเรียกค่าโดยสารเกินราคาการปฏิ เศษผู้โดยสารหลากหลายปัญหาเหล่านี้ครับนับจากวันนี้ไปทางคอสชอนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องมีการแก้ไขเดินหน้ายกเครื่องกันทั้งระบบและได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมเป็นแม่ง,งานหลักสําหรับเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยว่าสิ่งที่กระทรวงคมนาคมกําลังปฏิบัติการอยู่ในขณะนี้ <c oughs> เพื่อจะปฏิรูประบบบริการสาธารณะนั้นมีอย่างไรกันบ้าง <c oughs> เราอยู่กับทางท่านปลัดกระทรวงคมนาคมครับคุณสมชัยสิริวัฒนาโชคสวัสดีครับท่านปลัดครับสวัสดีครับ พูดถึงเรื่องของบริการรถสาธารณะมันก็มีหลายประเภทนะครับแต่ว่าดูเหมือนที่จะเน้นหลักๆช่วงนี้นี่น่าจะมี3บริการรถสาธารณะด้วยกันครับถตู้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ในส่วนของท็งซแท็กซี่ด้วยใช่ครับกับมีแนวทางอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าบริการสาธารณะสําหรับรถสาประเภทนี้นะครับเป็นบริการที่ประชาชนใช้บริการอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่รถตู้ก่อนกันแล้วกันว่ารถตู้เนี่ยที่เป็นรถสาธารณะวิ่งระหว่างจังหวัดนี่นะครับ เป็นรถที่ประชาชนได้รับความนิยมมากในขณะน,นี้มีขณะนี้เป็นรถที่ร่วมกับบขสอ,อยู่ประมาณ5,000กว่าคันทั่วประเทศนะครับเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นรถที่เดินร่วมกับขอสมก,กอยู่อีก5,000กว่าคัน และเป็นรถที่วิ่งอยู่ระหว่างจังหวัดอีก3,000วัวคันรวมแล้วหมืน 100, ่นกวห่าวคันเยอะไหมื่นคัน <c oughs> ครับผมแต่อาจจะมีรถที่ไม่ถูกต้องคือหมายเป็นรถเถื่อนนี่ประมาณทัก2,000วัวคันในเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นนี่นะครับรถเหล่านี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นมาขณะน,นี้เอาง่ายๆในกรุงเทพมหานครที่ขณะนี้กาลังจัดระเบียบกันอยู่คือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ยก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการจราจรที่จอดรถเหล่านี้เป็นต้น เพราะว่าจะไม่มีที่จอดแล้วทําให้ปัญหาตรงนั้นเกิดเป็นเรื่องการ,รจราจรมาโดยตลอดเวลาติดตลอดใช่ครับเป็นอ<ช>ุปราชเลย<ช>ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการแก้ปัญหากันไปเด่นในระดับหนึ่งแล้วนะครับ,รบแล้วก็ทราบว่าทางคณะคอสชอได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่1เข้ามาร่วมจัดระบบตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งในเบื้องต้นก่อนหน้านั้นเนี่ยทางบขสเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปจัดพื้นที่จอดรถที่อุษาวดีชัยคือบริเวณใต้ทางด่วนสองฝั่ง ร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ทําไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับคิดว่าถ้าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทางกองทัพได้เข้ามาช่วยดูแลครัแล้วจะมีการจัดระเบียบลงทะเบียนผู้ให้บริการรถตู้สาธารณะทุกคันให้อยู่ในระบบทั้งหมดด้วยใช่ครับถ้ามีเรามีสถานที่ตรงนั้นเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของบขสเข้าไปดูแลจัดระเบียบการลงทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกไปดูแลในเรื่องการเข้าออกรถเป็นยังไงบ้างเหล่านี้เป็นต้นครับ ตรงนี้ถ้าจัดระเบียบได้ก็จะเกิดความเรียบร้อยจะไม่เกิดปัญหาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเรื่องของราคาค่าโดยสารที่มันไม่ค่อยมีมาตรฐานนี่เป็นปัญหาของรถตู้โดยสารด้วยหรือเปล่าใช่ครับรถตู้โดยสารจะมีปัญหาก็คือเรื่องค่าโดยสารจะมีการเก็บเกินราคาเรื่องความเร็วของรถนี่ค่อนข้างจะขับเร็วกันมากเกินไปรงมากเลยครับกิริยามารยาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มอบหมายให้ทางกรมการขนส่งทางบกได้กวดขันดูแลอยู่แล้วขณะนี้ได้ติดตั้งระบบ GPS กับรถตู้ทุกคันนะฮะเป็นข้อบังคับเลยเป็นข้อบังคับเลยนะครับจะต้องติด GPS กับรถตู้ทุกคันรับถ้าอย่างนั้นการโดยสารด้วยรถตู้สาธารณะน่าจะมีความปลอดภัยมากขึ้นจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ใช่ครับจากรถตู้ครับเรามาเรื่องที่สองคือรถแท็กซี่กันบ้างหลายคนยังบ่นว่าทุกวันนี้แท็กซี่ไทยเนี่ยไม่ค่อยรับผู้โดยสารยังยป็นปัญหาเดิมใช่ครับครับ ปัญหาใหญ่ๆห,ห,หลักๆของแท็กซี่ในกรุงเทพก็คือการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร,ร,รมาอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของการไม่ใช้มิเตอร์มาอันดับ2นี่นะครับค่อนข้างจะเป็นปัญหาอยู่แล้วก็การจอดเกะกะกีดขวางการจราจรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็มีสาเหตุมาหลายอย่างเพราะว่าพอปรากฏว่าช่วงที่กรมการส่งทางบกไปตรวจจับกันเยอะๆเนี่ยผู้ประกอบการก็บอกคนขับรถก็บอกว่า ก็ค่าโดยสารมันไม่คุ้มต้นทุนอย่างนี้เป็นต้นเขาเก็เห็นใจในแง่นี้ซึ่งขณะนี้ทราบว่าทางกรมการขนส่งทางบกกําลังเร่งดูต้นทุนเรื่องค่าโดยสารอาจจะมีมิเตอร์แล้วฮะมิเตอร์ที่ที่เหมาะสมกับความเป็นจริงข้อมูลขณะนี้กรมการขนส่งทางบกกาลังดาเนินการอยู่ครับครับถ้าเกิดว่าในแง่ของอัตราค่าโดยสารมิเตอร์แท็กซี่มีการปรับขึ้นมาครับข้อเหตุผลในการอ้างว่าจะไม่รับผู้โดยสารนี่น่าจะฟังไม่ึ้นไม่ขึ้นใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้ก็จะต้องขวดขนันดําเนินการกันตามกฎหมายครับแล้วปัญหาที่คนขับแท็กซี่บางคนบอกว่าเออไปอย่างนี้เนี่ยไกลพอสมควรขอไม่ใช้มิเตอร์ขอเหมาไปก็แล้วกัน อันนี้ก็เจอบ่อยอครับอันนี้ก็เป็นความผิดเช่นกันครับทาไม่ได้เพราะว่าในการคิดค่าโดยสารตามมิเตอร์เนี่ยเขาจะบวกเรื่องระยะทางไกลอะไรให้ไปเรียบร้อยอยู่แล้วในในในมิเตอร์ตรงนั้นครับเขาคำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับ,รบแต่เรื่องนี้ผมย้ำกับท่านผู้ชมว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเนี่ยเห็นความสําคัญและความออมีปัญหาของทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้บริการคนข <ใช S 1> ับแ <ขา S 1> ท็กซี่อู่ต่างๆด้วยก็ต้องหาทางช่วยเหลือทั้ง ทุกทั้งสองฝ่ายทุกฝ่ายไปด้วยกันใช่ครับดูทั้งระบบดูทั้งระบบเลยนะครับเอาละครับจากเรื่องแท็กซี่มาถึงเรื่องวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันบ้างครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยขณะนี้ตัวเลขก็คือมีแสนต้นๆทั่วประเทศไทยนะครับแต่เฉพาะในกรุงเทพที่เป็นปัญหาเนี่ยมีอยู่ประมาณ5 0 0 0 0กว่าคันมอเตอร์ไซค์รับจ้าง4 0 0พันกว่าวินครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของค่าโดยสารนะครับแล้วก็ในเรื่องของกิริยามารยาท แล้วก็ในเรื่องของการจอดเกดกะกีดขวางการยราจรจเหล่านี้เป็นต้นนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็กําลังแก้ไขในเรื่องของออการเก็บค่าโดยสารด้วยยิ่งโดยเพราะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดช่วงเทศกาลหรือฤด,ดูเทศกาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีความจำเป็นต้องรีบด่วนในการเดินทางก็จะเก็บค่าโดยสารเกินครับเหล่านี้เป็นต้นครับขณะนี้กรมการขนส่งทางบกก็ได้สํารวจจำนวนวินทั้งหมดแล้วก็มันจะมีปัญหาต่อเนื่องไปในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่ ไม่ได้เป็นจุดมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่เอามาวิ่งด้วยวินเถื่อนนี่มีอยู่วินเถือนยังมีนนอยู่อีกเยอะครับขณะนี้ตั้งกันขึ้นมาค่อนข้างง่ายบแล้วก็เกิดปัญหาการร้องเรียนขึ้นมาระหว่างวินเถื่อนที่บอกว่าอยากจะเข้ามาเป็นวินที่ถูกต้อง ก็จดทะเบียนไม่ได้ต่วินที่ถูกต้องก็บอกไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ไม่มีที่ที่จอดที่ถูกต้องอะไรเหล่านี้เป็นต้นขณะน,น,นี้กรมการขนส่งทางบกก็กําลังดูเรื่องเหล่านี้อยู่พูดถึงเรื่องการยกเครื่องระบบบริการสาธารณะทุกประเภทที่เราคุยกันไปเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมหวังว่าสักประมาณเวลาเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมครับผมมองดูอย่างนี้เลยครับว่าตรงเรื่องระบบเหล่านี้เนี่ยที่ผ่านมามีการจัดระบบกันค่อนข้นขางไปเยอะพอสมควรแล้วนะทั้งรถตู้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถแท็กซี่เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าณโอกาสตรงนี้เนี่ยท่างทางคณะคอสชอได้ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะก็มอบให้ทางท่าภาคที่หนึ่งนี่นะฮะมาลงมาดูช่วยกันแก้ไขยังไงคิดว่าการแก้ไขเหล่านี้น่าจะได้ผลโดยเร็วขึ้นนะครับ,รบไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถแท็กซี่ก็ตามน่าจะได้ผลรวดเร็วขึ้นผมขอทิ้งท้ายสําหรับรายการของเราวันนี้เรื่องของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของกระทรวงคมนาคมซึ่งมีความสาคัญกับยุทธศาสตร์ของประเทศโดยเฉพาะหลังจากยุค a อ c เนี่นะครับ โครงการตอนนี้เรื่องของรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงหรือว่าอะไรต่างๆตอนนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างที่ประชาชนคนไทยควรจะทราบครับท่านตละดครับเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องโครงการของกระทรวงคมนาคมที่จะต้องเดินหน้าต่อไปดีนะครับขณะนี้ก็ยังทําแผนงานโครงการสําคัญสําคัญอยู่ครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รับนโยบายจากทางคณะฝ่ายเศรษฐกิจนะครับของทางคณะคอสชอให้ไปดูในเรื่องของความจําเป็นเร่งด่วน ความเหมาะสมของโครงการ,ค,รความพร้อมของโครงการแล้วก็ความทั่วถึงเหล่านี้เป็นต้นนี้เป็นเป็น,ปนมาตรการที่ควรจะต้องออกมาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมเรียนเป็นข้าวๆกว้างๆากันแล้วกันที่ระบ,บบทางรางนี่นะครับก็ได้มอบหมายให้ไปดูในเรื่องของรถไฟทางคู่ครับซึ่งจะมีความจําเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงภายในประเทศ ให้การขนส่ง,สงคนทุกพื้นที่ให้มากที่สุดครับครับทั้งการขนส่งคนแล้วก็ขนส่งสินค,าค้าเราต้องลดต้นทุนด้านโลจิสติกลงให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องทางคู่เป็นเรื่องสําคัญที่สุดก็ขณะนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดสายทางนะฮะที่ตเตรียมไว้ทั่วประเทศทั้งภายในประเทศเราแล้วทั้งที่จะไปจ่อรองรับกับ a อ c ประเทศเพื่อนบ้านครับนี่เป็นแผนงานหลักแต่ว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของคณะคอสชเราก็จะเริ่มที่ ห้าเส้นทางสายหลักที่มีความจําเป็นก่อนครับครับเหล่านี้เป็นต้นนี่เรื่องนี่คือเรื่องทาง,างนี่คือเรื่องหลักๆลกทางรารทางรางครับและสาหรับการขนส่งในกรุงเทพมหานครเนี่ย <ançais? S 2> เพื่อจะแก้ปัญหาระบบการจราจรในกรุงเทพกับปริมณฑลก็เช่นกันอันนี้ก็มีความจําเป็นก็ <usion. S 1> ここคือระบบรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ10สบายเป็นต้นนี่นะครับก็ผลักดันเดินหน้าต่อไปก็ต้องผลักดันให้เดินหน้าต่อครับซึ่งขณะนี้ก็ให้บริการอยู่แล้วบางเส้นทางครับและอีกหลายเส้นทางที่มีความจําเป็นจะต้องทําต่อก็จัดเฉพาะที่จําเป็นออกมาก่อน ครับนะครับรวมถึงระบบรถเมย์ของขอสมกที่จะต้องปรับเปลี่ยนใหม่อะไรใหม่อันนี้ก็ต้องถับดันต่อไปครับเพราะมันเป็นบริการของประชาชนในระยะกลางระยะยาวสําหรับการลงทุนขนาดใหญ่แต่ว่าในระยะสั้นก็คือการยกเครื่องการให้บริการสาธารณะที่สามารถจะดำเนินการได้เลยใช่ครับครับก็คงจะรอเห็นผลที่เป็นรูปธรรมกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณท่านประลัดกระทรวงคมนาคมมากนะครับครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเมื่อได้ฟังคาให้สัมภาษณ์ของท่านประลัดกระทรวงคมนาคมแล้วก็คงจะสบายใจมากขึ้นสําหรับบริการรถสาธารณะในบ้านเราว่าจากนี้ไปพี่น้องคนไทยก็คงจะเดินทางถึงที่หมายได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ให้บริการและในขณะเดียวกันทางกระทรวงคมนาคมทางขอสชอก็เน้นย้ําให้ชัดเจนนะครับว่าการให้ความเป็นธรรมนั้นก็จะให้เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายทั้งประชาชนแล้วก็ผู้ให้บริการผู้ประกอบ,บการทุกภาคส่วนด้วยนั่นคือสิ่งที่เราน่าจะคดาดหวังกันได้ว่าจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในไม น,น,นับจากนี้ไปหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วนะครับเราทุกคนขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ